พบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย สำหรับผู้ที่ชมในช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับจาก YouTube ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ กับผมในการทำคลิปดีๆในแง่มุม ของผม ให้ผู้ชมได้ชมได้ฟังกันนะครับในการวิพากษ์วิจารณ์แต่ละเรื่องนั้นเป็นแนวคิด อีกมุมหนึ่ง ซึ่งอาจจะแตกต่าง เพื่อ ให้ผู้ชมนะครับได้คิด ได้วิเคราะห์ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากข่าวที่เป็นกระแสสังคม วันนี้นะครับมาพูดถึง การดวลปืนกันกลางเมืองอยุธยา เมื่อไม่นานมานี้ก็มีการดวลปืนกัน ที่ อุบลราชธานี บ้านเมืองช่วงนี้มันเป็นอย่างไรครับ มันมาไล่ยิงกันกลางถนน เหมือนในภาพยนตร์ มันเกิดอะไรขึ้น กับยุคนี้ ที่อยุธยานะครับก็ มันมีเรื่องกันมานานแล้วล่ะครับไอ้โรงน้ำแข็งสองโรงเนี่ย โรงหนึ่งเปิดมานาน อีกโรงหนึ่งเพิ่งเปิด ก็แย่งลูกค้ากัน มันก็ตามกฎกติกาของการทำการค้า มึงจะขายกันเจ้าเดียว ทั้ง จังหวัดหรือยังไงไม่เข้าใจมันไม่ใช่สมัยโบราณที่มีมาเฟีย คือโรงน้ำแข็ง มันต้องตั้งได้แค่โรงเดียวหรือไงไม่เข้าใจ กับความคิด ของเจ้าของโรงน้ำแข็ง แล้วมันก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันคนส่งน้ำแข็งนั้นเป็นเด็กวัยรุ่น ก็ถ้าจะเป็นนักเลง ก็ไม่น่าจะมาส่งน้ำแข็งหรอกก็น่าจะไปทำงานตามบ่อนไปทำงานตามผับตามบาร์ ไปทำงานคุมร้านอาหาร หรือ ไปทำอาชีพอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้อง กับเรื่องที่เสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง ไม่ใช่มาทำอาชีพส่งน้ำแข็ง โอ้โหแล้วมันถึงขั้น ขับรถ ย้อนสอน มาชนกันแล้วก็ยิงกัน ไล่ยิงกันเหมือนในหนังแต่ผมเข้าไม่เข้าใจว่า มันทำไมไม่มีคนตายมันยิงกันภาษาอะไร งงมากๆไม่มีคนตายมีคนบาดเจ็บไม่กี่คนเอง แล้วก็มีรถตามหลังมาอีกคันหนึ่งเป็นรถตู้ แล้วก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่งเครื่องแบบเสื้อกั๊ก ที่ข้าราชการนิยมใส่กัน มีอาวุธด้วยออกมายิงแล้วบอกว่ามา ป้องกันเหตุร้ายโอ้โหมันบังเอิญจริงๆนะว่าไอ้ฝ่ายคู่อริ สองกลุ่มโรงน้ำแข็งสองโรงมาเจอกันแล้วก็มาไล่ยิงกันไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านมันมาเจอพอดีเลย แล้วมันก็ไล่ยิงเลยแล้วปกติกำนันผู้ใหญ่บ้าน มันต้องพกปืนด้วยเหรอ ไม่เข้าใจ และเรื่องนี้ไม่มีการชี้แจง ไม่มีการออกมาบอกกล่าวเล่าสิบการผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บังคับการจังหวัด เงียบเงียบสนิทมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเมืองนี้ ผมไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ก็มีการจับกันไปแล้วทั้งสองฝ่ายทั้งสามฝ่ายจริงๆมันสองฝ่ายแหละ ไอ้ฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านมันก็อยู่อีกฝ่ายหนึ่งแหละ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้ ว่าเจ้าของโรงน้ำแข็งทั้งสองโรงคือใคร เหมือนกับ Mountain B ที่ยังไม่รู้ว่าเจ้าของตัวจริงคือใคร สื่อมวลชนกระแสหลัก ก็ไม่มีข้อมูลเรื่องนี้ทั้งที่มีนักข่าว ทำไมไม่มีใครขุดคุยไม่มีใครสืบสาวราวเรื่องกันจริงๆจังๆแต่มันไม่ใช่เกี่ยวกับอิทธิพลมาเฟียหรอกครับผมว่าเกี่ยวกับกระแสสื่อกระแสหลักไม่ทำงาน ก็ ปล่อยข่าวไปแล้วก็จบไปไม่ติดตามต่อไปว่าเป็นยังไงแล้วไปตามเรื่องนี้มันก็ไม่สนุก ไปตามเรื่อง อื่นๆดีกว่าที่มันเป็น เรื่องไม่ได้เกี่ยวกับนักเลงไม่ได้เกี่ยวกับมาเฟีย มันจะปลอดภัยกว่า ก็เข้าใจก็เห็นใจ การที่ออกมาเป็นอย่างนี้ทั้งกรณีอุบลกับกรณีอยุธยา นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหายไปไหนครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหายไปไหนครับ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หายไปไหนครับ มหาดไทยมันเกี่ยวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผบ.ตร.มันเกี่ยวกับตำรวจ นายกรัฐมนตรีคุมภาพรวมไม่มีใครออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องราวเหล่านี้เลยว่าจะเอายังไงจริงจังกับเรื่องราวเหล่านี้ยังไงอยู่ๆมันก็มาไล่ยิงกันกลางถนน แล้วเกิดมีคน บาดเจ็บที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ แล้วมันจะมาไล่ยิงกันทำไมผมไม่เข้าใจ มันไม่จำเป็นต้องไล่ยิงหรอกถ้ามึงจะยิงกันจริงๆมึงก็บุกไปที่โรงน้ำแข็งแล้วมึงก็ไปยิงกัน หรือมึงก็ท้ากันก็ได้เจอกันที่ สนามกีฬากลาง แล้วมึงก็ยิงกันเลย ไม่ใช่มาทำอย่างนี้แล้วผู้กำกับสภ.เมืองนครศรีอยุธยาก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งคือ และไอ้พวกโจรผู้ร้ายมันจะกลัวเหรอวะ มันต้องออกมาโวยวายออกมาให้เด็ดขาดออกมาให้จริงจังแล้วจริงมันไม่ยากเลยก็เรียกไอ้เจ้าของสองคนเนี่ยแหละมาคุยกัน ว่ามึงจะเอายังไง แล้วก็เรียกไอ้ลูกน้องทั้งสองโรงงานเนี่ยมาคุยกันที่มึงจะเอายังไง ไม่มีอะไรยากเลยแล้วมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะมีจังหวัดนู้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นเกิดขึ้นอีก เพราะมันไม่ได้ กลัวตำรวจกันแล้ว ตั้งแต่ที่อุบลมาถึงอยุธยาแล้วมันจะมีที่ไหนอีกไม่รู้ และรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ประกาศ ตอนเป็นคสช.ว่าจะทำให้บ้านเมืองสงบ แล้วอย่างนี้หรือ คือความสงบของบ้านเมือง เด็กในร้านเหล้าสองร้านแม่งยิงกัน เป็นร้อยร้อยนัด เด็กโรงน้ำแข็งสองโรงแม่งยิงกัน กลางเมือง ผมว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จะจบไม่สวยในการเกษียณราชการ มันต้องถึงลูกถึงคนหน่อย เงียบสนิทไม่มีใครโดนย้าย ผู้กำกับ ก็ไม่โดนย้าย นายอำเภอก็ไม่โดนย้าย กรณีนี้ก็ยิงกันไป เดี๋ยวก็จบกันไป สองฝ่ายไม่เอาเรื่อง ประนีประนอม ก็จบกันไปอย่างนี้หรือ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมออกมาคุยในเรื่องนี้ก็อยากจะให้ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องทบทวน วิธีการทำงาน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงจะเกษียณไปแล้วก็ฝากผลงานไว้ ฝากผลงานไว้หน่อย ก็เรียกผบ.ภาคผบ.จังหวัดมาคุยกันหน่อย ว่าจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ การเป็นตำรวจมันต้องมีสายสืบมันต้องรู้อยู่แล้ว ว่าใครมันจะมีเรื่องกับใคร ใครมันจะไปยิงกับใครต้องรู้ล่วงหน้า เพราะมันต้องมีสายสืบที่อยู่ทั่วทุกหัวระแหงในสผอ.ที่ตัวเองอยู่ เมื่อรู้ล้างล่วงหน้าแล้วก็เรียกมันมาคุยกันก่อนที่ให้มันจะยิงกัน แล้วตอนนี้ถ้ามันยิงกันอีกก็ไม่มีปัญญาทำอะไรเหรอ แล้วฝ่ายปกครองอ่ะ ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่โดยตรงที่จะมาไล่ยิงใคร มาแย่งหน้าที่ของตำรวจเขาทำไม และการมาออกข่าวการมาให้สัมภาษณ์ ตามช่องต่างๆผู้สื่อข่าวก็อ่อนหัดเหลือเกินบอกว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านมาแล้วครับเหตุ โอ้ยเวรกรรม แล้วก็เงียบกริบไปเลยตอนนี้ไม่มีอะไรมาแก้ข่าวไม่มีมาบอกอะไรเลยว่าไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านน่ะมันไม่ได้มาระงับเหตุ ไม่ได้อะไรไม่มีเลยเงียบสนิท นี่คือสื่อมวลชนกระแสหลัก แล้ว พี่น้องประชาชน ที่ติดตามข่าวสารบ้านเมือง จะได้รับรู้ข้อเท็จจริงอย่างไรหรือฟังแล้วก็แล้วไปก็ช่างหัวแม่มัน มันไม่ได้มายิงแถวบ้านกู อะไรทำนองนี้ นะครับวันนี้ผมก็อยากจะกระตุ้น ให้เจ้าหน้าที่ทั้งหลาย อย่าปล่อยเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องเล็กๆ มันต้องมีวิธีการที่จะแก้ไขถ้าทำไม่ได้ผบ.ตร.ก็ลาออกได้เลยลาออกวันนี้ก็ได้เพราะเหลืออีกไม่กี่วันก็เกษียณแล้ว ลาออกเลย นะแล้วก็แต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่เลยแต่งตั้งตอนนี้เลยลาออกวันนี้แต่งตั้งพรุ่งนี้เลยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่งตั้งเลย นะ ตำรวจทั่วประเทศมันได้ฮึกเหิมหน่อย อย่าไปเก่งกันแต่พวกกระม็อบ นู้นม็อบนี้อย่าไปเก่ง ตำรวจเรามีหน้าที่ต้องเก่งกับไอ้พวกที่แม่งมาทำเรื่อง อาถรรพ์มากินย่ายยิงกลางถนนเนี่ย มันไม่ได้ เห็นตำรวจเป็นอะไรวะ หัวโดอยู่ในอำเภอ ไม่ได้สนใจไม่ได้ เกรงกลัวกฎหมายกันเลย วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม Facebook Live กับผมนะครับและในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมพยายามนำเสนอเรื่องราว ต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์ในแง่มุมอีกแง่มุม ของผมอาจจะสวนกระแสบ้าง ก็อยู่ในวิจารณญาณของท่านนะครับ ยังไงผมก็วิพากษ์วิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้ว ท่านสายมูทั้งหลายนะครับตอนนี้ผมก็กำลังเริ่ม จะทำฐานพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ขนาดเท่าคนจริงนะครับจะตั้งอยู่ที่ วัดราชบูรณพิษณุโลก ซ้ายมือ ก็จะเป็น เจดีย์พันปี ซึ่งเป็นเจดีย์เก่าแก่มากแล้วพ่อปู่แม่ย่าก็จะหันหน้าสู่แม่น้ำน่าน ใครบริจาค 1,000 บาทก็จะเขียนชื่อนามสกุลไว้ที่ฐาน 1,000 บาทขึ้นไปใครที่จะบูชาพ่อปู่แม่ย่าขนาดบูชา2 องค์แล้วก็มี องค์คู่ 2,999 บาท นางพญานาค องค์พญานาค7 เศียร599 บาท นางพญาสยาม99 บาทนางพญาสยามครูบาบุญล้อมกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้ปลุกเสก หม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธี inbox เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับใน Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัย ถ้าเกิด งบประมาณไม่พอ จริงๆนะครับผมก็คงจะต้องย่อ องค์พ่อปู่องค์แม่ย่าให้ลงมาเล็กลงหน่อยเพราะว่าแพงมาก แพงมากจริงๆและตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาจำด้วยเพียงแต่พูดคุยกับคนสร้าง เดี๋ยวให้มันเป็นเรื่องเป็นราวดูเงินก่อนถ้าผมมีเงิน ลอยๆมาบ้าง มีเงินในธุรกิจที่ผมทำมาบ้าง ก็จะต้องเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแต่ใจก็อยากจะสร้างเท่าองค์จริง ตามงบประมาณที่วางไว้แต่ตอนนี้ก็ต้องเห็นอกเห็นใจนะครับเพราะว่า พี่น้องประชาชน ก็ไม่ค่อยมีเงินกัน นะครับเราจะขอรับบริจาคจากคนที่มีเงิน จริงๆใครไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรนะครับบริจาค100ก็ได้ ถือว่าเป็นการสร้าง บารมีกับในการ สร้างพ่อปู่แม่ย่าเสร็จเรียบร้อยก็ยกให้วัด ก็จะมีสายมูสายองค์พญานาคมากราบไหว้บูชาขอพรบนบานศาลกล่าว ก็จะซื้อธูปเทียนดอกไม้ที่วัดเงินก็จะไปเข้าวัด แล้วเราได้อะไรครับเราก็ได้บุญบารมีเพิ่มขึ้นวันหนึ่งมีคนมาไหว้100 คน เราก็ได้บุญบารมี100 ครั้ง เดือนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนปีหนึ่งเป็นล้านคนเราก็ได้บุญบารมีเป็นล้านครั้ง นั่นคืออานิสงส์ของการสร้างพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณผู้ติดตามทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี